ฮอตไม่หยุด ลำไยไหทองคำเตรียมเดินสายโชว์เต็มวงทั่วออสเตรเลีย หลังจากผ่านมรสุมดราม่าสำหรับนักร้องดัง ลำไยไหทองคำ ล่าสุด เจ้อ้วนเมลเบิร์น เจ้าของ แจมไนท์ไทยเอนเตอร์เทนเมนต์ผู้จัดงานเทศกาลและนำเข้าคอนเสิร์ตลูกทุ่งไทยเพื่อมาเสิร์ฟแฟนๆในออสเตรเลีย งานนี้เจ้าอ้วนได้เซ็นสัญญากับค่ายไหทองคำเป็นที่เรียบร้อย เตรียมพานักร้องสาวลำไยไหทองพร้อมแดนเซอร์เต็มวงบินลัดฟ้ามาสร้างความสนุกให้กับแฟนชาวไทย รวมถึงแฟนชาวต่างชาติของนักร้องสาวท่า ออสเตรเลียทั้งเมลเบิร์น ซิดนีย์ แอดิเลด บริสเบน ช่วงวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แถมตั๋ว presale คือขายหมดเกลี้ยงในไม่กี่ชั่วโมงงานนี้เจ้อ้วนเผยว่าแฟนๆแห่ติดต่อตีตั๋วจองเข้ามาเพราะอยากชมโชว์สดๆจากลำไยและชาวคณะไหทองคำ และอยากส่งกำลังใจให้นักร้องสาวแบบติดขอบเวที เลยเตรียมเปิดให้ตีตั๋วรอบสองเร็วๆนี้ สุพรรณษาเวชกามา เกิดวันที่ สาม ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ชื่อเล่นอ้าย หรือที่รู้จักกันในชื่อลำไยไหทองคำ เป็นนักร้องลูกทุ่งนักแสดง พิธีกรชาวไทย มีผลงานที่มีชื่อเสียงคือเพลงผู้สาวขาเลาะและพรีเซนเตอร์สินค้าแบรนด์อาซากิสินค้าหูฟังและอุปกรณ์ไอทีลำไยไหทองคำ สุพรรณษาเวชกามาชื่อเล่นว่าอ้ายเป็นบุตรสาวของสมชายเวชกามากับหนูแดงคลังมนตรีเกิดที่บ้านผักเผ็ดตำบลน้ำคำ อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด ครอบครัวมีฐานะยากจนและย้ายเข้ามาอยู่ในกรุงเทพมหานครเร่ขายของตามสถานบันเทิงยามราตรี เป็นอาชีพเสริมตั้งแต่ชั้นอนุบาล จากนั้นได้เข้ารับการศึกษาในชั้นประถมที่โรงเรียนวัดยางสุทธาราม เขตบางกอกน้อย และเริ่มเข้าสู่วงการดนตรีจากการรับงานกับวงอิเล็กโทน ตอนเรียนป ศูนย์จุดสี่ โดยทำหน้าที่ร้องเพลงและแดนเซอร์ ต่อมาก็กลายมาเป็นหมอลำซิ่งเดินสายร้องเพลงจนพบกับประจักษ์ชัย นวรัตน์และได้เซ็นสัญญาเป็นศิลปินในสังกัด และเขาตั้งชื่อให้เธอว่าลำไยไหทองคำจุดที่ทำให้เธอกลายเป็นที่รู้จักคือ เพลงผู้สาวขาเลาะโดยมีทั้งผู้นิยมชมชอบและวิจารณ์การแต่งกาย โดยเธอให้สัมภาษณ์ว่าพฤติกรรมบนเวทีเป็นเพียงการแสดง เมื่อมีคนจ้างเล่นก็ต้องทำให้เต็มที่และทำไปเพื่อเลี้ยงปากท้อง ลำไยไหทองคำเกือบจะไม่ได้ใช้ชื่อนี้ในวงการแล้ว โดยย้อนไปเมื่อครั้งที่เธอได้พบกับอาจารย์ประจักษ์ชัยในช่วงแรกๆเขาได้คิดชื่อในวง การให้เธอเลือกสองชื่อคือลำไยไหทองคำและสำเพ็งเด้งดี แต่สาวลำไยเห็นว่าชื่อสำเพ็งฟังดูเหมือนชื่อย่านขายของมากกว่า ทำให้คนอาจสับสน เลยตัดสินใจเลือกชื่อลำไยไหทองคำนั่นเอง โดยเพลงแรกของเธอที่ถูกปล่อยออกมามีชื่อว่าเพลง สิบเจ็ด สีข้าวซึ่งมีท่าเต้นสุดสะเด่าที่ทำเอาเธอโดน วิจารณ์อย่างหนักแต่ความแซ่บของเธอกลับยิ่งทำให้มีคนติดตามมากขึ้นเรื่อยๆพร้อมกับกระแสในแง่ลบเรื่องท่าเต้นที่ไม่เหมาะสมทำให้ถูกที่โรงเรียนตักเตือน